คอนเสิร์ต ห้า ภาคของบ้านสิงห์ได้เดินทางมาถึงคิวของภาคกลางแล้วจ้า อยากบอกว่านุ๊กปายน่ารักมากๆ นุ๊กแต่งหญิงชื่ออลิสสาวสวยน่ารักมาเลยทีเดียว ส่วนปายนั้นก็แต่งตัวเป็นคุณชายหล่อเท่มาก เมื่อถึงเวลาต้องแสดง นุ๊กปายก็แสดงได้สมบทบาท น่ารักมากๆ โดยส่วนหนึ่งของการแสดงที่ทำให้แฟนคลับฟิน และแซวกันเป็นอย่างมาก ก็คงเป็นฉากที่นุกธนดลในร่างของอลิสบอกคุณชายปายว่าขอหอมหน่อยได้ไหมคุณชาย คุณชายปายถึงกับบอกว่าไม่ได้ นี่มันนอกบทอย่าเพิ่งมาเล่น อลิสนุกก็เลยบอกว่านอกบทอะไรคะ นี่เราเป็นแฟนกันแล้วจะหอมกันไม่ได้หรือคุณชาย ส่วนคุณชายปายก็บอกว่านี่คุณหญิงแม่ยังไม่รู้เลยนะว่าเราเป็นแฟนกันนะ งานนี้แฟนคลับคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าแน่ใจใช่ไหมเนี่ยว่าไม่นอกบทเลยจริงๆ เอาเรื่องจริงมาพูดกันอีกแล้วนะ ใช่ไหมเนี่ย หวานกันจริงๆเลย หรือแม้แต่นอกบทไว้คุยกันได้ไหม บอกเลยว่าบทนี้ทั้งคู่คือน่ารักกันจริงๆ แสดงได้สมบทบาทน่ารัก ฟิน ยิ้ม จิกหมอนขาดกันแล้วจ้า แฟนคลับต้องขอยาลดเบาหวานด่วน